RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story อีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันวิมลพันธ์อภเวศค่ะ ที่สถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ รับฟังผ่านทาง RMUTP Live นะคะ ทาง Facebook ค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ค่ะขณะนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงเวลาของ Side Story ค่ะเราแบ่งเป็น2ช่วงด้วยกันค่ะช่วงแรกเป็น Daily Story นะคะช่วงนี้จะมาแนะนำสายพันธุ์ของ ทุเรียนไทยแล้วก็วิธีซื้อให้ได้ผลสุกรสชาติดีนะคะพร้อมกับ วิธีการกินด้วยมาแนะนำให้ คุณฟังคุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะส่วนช่วงที่2เป็น New Story ค่ะมาติดตามข่าวจากสหรัฐอเมริกานะคะที่ได้ส่งดาวเทียมส่องก๊าซมีเทนหวังเก็บข้อมูลช่วยลดโลกร้อนนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังได้ในรายการค่ะ เปิดรายการในช่วงแรกวันนี้ค่ะมีเรื่องของทุเรียนนะคะมาฝากกันค่ะนั่นก็คือการแนะนำสายพันธุ์ทุเรียนไทยแล้วก็วิธีซื้อให้ได้ผลสุกที่มีรสชาติดีพร้อมกับวิธีการกินมาแนะนำกันด้วยนะคะ ค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะทุเรียนไทยนั้นรสหวานและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของนักกินทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะจนถูกยกย่องได้นะคะว่าทุเรียนนั้นเป็นราชาแห่งผลไม้ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวที่ไรเรียกได้ว่าแทบจะไม่พอขายกันเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะ9สายพันธุ์ ของทุเรียนไทยยอดฮิตที่จะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ค่ะซึ่งเป็นสายพันธุ์ทุเรียนที่มีราคาสูงแล้วก็นิยมปลูกกันมากกลิ่นก็หอมยั่วยวนมากเลยทีเดียวนะคะค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีวิธี ซื้อให้ได้ผลสุกกำลังดีกลับบ้านแล้วปอกเปลือกกินได้เลยกันนะคะค่ะศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีกรมวิชาการเกษตรนะคะได้รวบรวมพันธุ์ทุเรียนที่มีการปลูกในเมืองไทยไว้กว่า600สายพันธุ์แล้วก็แบ่งออกเป็น6กลุ่มใหญ่ตามทรงของทุเรียนดังนี้นะคะกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มกบนะคะทรงผลกลมมีทั้งแบบทรงรีทรงกลมแล้วก็แป้นหนามจะโค้งงอมี46สายพันธุ์เช่นกบตาดำ กบทองคำกบชายน้ำ กองสุวรรณกบพิกุล กบเล็บเหี่ยว กบก้านสั้น กบหน้าสารเป็นต้นนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มลวงนะคะทรงผลจะมี2แบบคือทรงกระบอกและก็ทรงรีหนามเว้ามี12สายพันธุ์เช่นชะนีนะคะชะนีก้านยาวรวงทอง สายหยุด กลุ่มก้านยาวนะคะก็จะมีทรงผลกลมรูปไข่กลับแล้วก็หนามจะนูนมี8สายพันธุ์ด้วยกันนะคะเช่นก้านยาวก้านยาววัดศักดิ์นะคะต้นใหญ่ ทองสุก อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มกำปั่นนะคะทรงผลจะเป็นทรงขอบขนานหนามแหลมตรงมี13สายพันธุ์เช่นหมอนทองปิ่นทองกำปั่นเหลืองกำปั่นแดง อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มทองย้อยนะคะทรงผลรูปไข่ หนามจะนูนปลายแหลมมี14สายพันธุ์ด้วยกันนะคะเช่นทองใหม่ นกหยิบ ทับทิมทองย้อยฉัตรนะคะ กลุ่มเบ็ดเตร็ดเป็นกลุ่มที่มีสายพันธุ์เยอะที่สุดค่ะแต่ไม่สามารถบอกลักษณะได้ชัดเจนเพราะอาจจะมีบางจุดที่คล้ายคลึงกัน5สายพันธุ์ข้างต้นแต่คาดว่าน่าจะเกิดจากการพัฒนาของเกษตรกรสวนต่างๆในขณะนี้มีทั้งหมด81สายพันธุ์ด้วยกันเช่นพวงมณี บางขุนนนท์กระดุมทองหลงลับแลหลินลับแลเป็นต้นนะคะ ค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะทีนี้นะคะก็มารู้จัก พันธุ์ทุเรียนไทยกันไปแล้วที่นิยมปลูกและเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะว่าจะมีลักษณะผลแล้วก็มีรสชาติอย่างไรกันบ้างค่ะรวมถึงราคาที่ขายโดยประมาณกันนะคะค่ะเริ่มจากทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนะคะมีแหล่งปลูกหลักอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ก้านยาวแล้วก็ยาวกว่าพันธุ์อื่นๆด้วยผลจะทรงกลมหนักประมาณ 2-3 กิโลกรัมหนามจะเล็กแล้วก็สั้นและถี่ด้วยนะคะเนื้อในจะสีเหลืองทองนุ่มเนียนรสชาติหวานมันกลิ่นหอม จะมีราคาจะแพงมากเพราะปัจจุบันนี้หากินได้ยากค่ะ มีสวนปลูกน้อยราคาเฉลี่ยต่อลูกประมาณ 5,000 ถึง 15,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาที่ทุเรียนพันธุ์หลงลับแลกันบ้างนะคะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งคือเรียกกันว่าหลินลับแลนะคะ ก็จะมีต้นกำเนิดมาจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ลักษณะผลจะเล็กกลมรีหนักประมาณ 1-3 กิโลกรัม หนามจะโค้งแล้วก็แหลมคม สีของเนื้อหลงลับแลอ่อนกว่าหลินลับแลนะคะ แล้วก็เนื้อในจะเหนียวเนียนละเอียดเม็ดเล็กค่ะ รสชาติหวานจัดมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ เนื่องจากว่าต้องปลูกบนเขา การรดน้ำแล้วก็ขนส่งทำได้ค่อนข้างยาก จึง ราคาจึงสูงคือประมาณ 250 ถึง 500 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ส่วนทุเรียนพันธุ์ป่าละอูเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่นำมาปลูกในป่าละอูอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะ ผลจะเป็นวงรีค่ะ ก็น้ำหนักจะประมาณ 2-5 กิโลกรัมด้วยกันนะคะ หนามก็จะคมเนื้อจะหนาแล้วก็เนียนละเอียดค่ะ สีเหลืองอ่อนๆมีกลิ่นอ่อนๆ เม็ดจะลีบนะคะ รสชาติหวานมันราคาประมาณ 250 ถึง 350 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ต่อกันด้วยทุเรียนภูเขาไฟกันบ้างค่ะ ก็มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดศรีสะเกษเป็นสายพันธุ์เดียวที่มาจากทางภาคอีสาน ปลูกในบริเวณที่เป็นภูเขาไฟเก่าทำให้ดินมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะ ผลจะมีขนาดกลางหนักประมาณ 2-3 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็เนื้อจะมีสีเหลืองอ่อนแห้งละเอียดนะคะ ไม่ติดมือด้วยกลิ่นหอมปานกลางรสชาติหวานมันราคาประมาณ 150-250 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ถัดมาที่ทุเรียนพันธุ์พวงมณีกันบ้างนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านของจังหวัดระยองนะคะ เป็นพันธุ์เล็กหนักประมาณ 1.5 ถึง 2.5 กิโลกรัม ผลทรงรีปลายผลแหลมแล้วก็หนามจะตรงนูนแหลมด้วยนะคะ เนื้อเป็นสีเหลืองเข้มเนียนละเอียดไม่มีเสี้ยน รสชาติก็จะออกหวานนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ จุดเด่นของพวงมณีก็คือผลจะดกติดเป็นพวงใหญ่ ราคาประมาณ 150 ถึง 200 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ค่ะ ทุเรียนพันธุ์นกกระจิบนั้นมีต้นกำเนิดจากนนทบุรีเช่นกันนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ไปปลูกในภาคตะวันออก ผลจะเล็กแล้วก็หนักประมาณ 1-2 กิโลกรัม เนื้อก็ละเอียดนะคะ มีสีเหลืองเข้ม กลิ่นหอมละมุน ติดดอกออกผลเร็วกว่าพันธุ์อื่นๆ ก็ปลูกประมาณ 4-5 ปีก็สามารถเก็บเกี่ยวผลได้แล้วนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 130 ถึง 150 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ มาถึงทุเรียนพันธุ์หมอนทองพันธุ์ยอดนิยมกันบ้างนะคะ พันธุ์นี้หาซื้อได้ง่าย ราคาไม่สูงและกลิ่นหอมอ่อนๆลักษณะผลใหญ่หนักประมาณ 3-4 กิโลกรัมนะคะหนามจะแหลมตรงมีขนาดใหญ่เล็กสลับหว่างกันเนื้อในสีเหลืองนวลนุ่มละเอียดไม่ติดมือเม็ดเล็กนะคะรสชาติไม่หวานมากค่ะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 90 บาทถึง 130 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ อีกหนึ่งพันธุ์ยอดนิยมก็คือทุเรียนพันธุ์ชะนีค่ะ มีกลิ่นแรงเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะสำหรับทุเรียนพันธุ์ชะนีนะคะผลก็จะขนาดกลางถึงใหญ่หนักประมาณ 3-5 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ หนามใหญ่สั้นแล้วก็ห่างเนื้อในสีเหลืองเข้มละเอียดเช่นกันนะคะมีเสี้ยนเล็กน้อยรสชาติหวานจัดเมื่อสุกเนื้อจะเละจึงนิยมนำไปแปรรูปเป็นอาหารหรือขนมหวานต่างๆราคาประมาณ 65-100 บาทต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือทุเรียนพันธุ์กระดุมทองค่ะ ลักษณะผลเล็กนะคะหนักประมาณ1กิโลกรัมหนามจะนูนปลายแหลมและถี่เนื้อสีเหลืองเข้มเนียนละเอียดเม็ดใหญ่นะคะเมื่อสุกจัดเนื้อจะเละรสชาติหวานราคาก็อยู่ที่ 70-80 บาทต่อกิโลกรัมปกติแล้วนะคะเราก็จะนิยม กินทุเรียนเมื่อสุกและแก่ได้ที่ค่ะหรือบางคนก็อาจจะชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ ซึ่งมีจุดสังเกตต่างๆ ก่อนซื้อทุเรียนมาฝากกันด้วยดังนี้นะคะ รอยต่อระหว่างขั้วและก้านหรือปลิงจะมีสีน้ำตาลเข้มบวมหรือปริเห็นรอยแตกชัดตอนจับจะรู้สึกสากมือและเมื่อตัดออกจะมี น้ำใสๆไหลออกมานะคะชิมดูก็จะมีรสหวานส่วนหนามก็ต้องเลือกที่ปลายหนามแห้งมีน้ำตาลเข้มร่องหนามห่างแล้วก็กว้างขึ้นมีลักษณะเหมือนสปริงเมื่อบีบเข้าหากันค่ะส่วนเปลือกก็ต้องมีสีเข้มขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับทุเรียนสายพันธุ์เดียวกันผิวแห้งแต่มีความมันและมองเห็นรอยแยกสีน้ำตาลบนร่องพูชัดเจนเคาะแล้วให้ฟังเสียงด้วยนะคะใช้ไม้ที่ ปลายเป็นยางเคาะที่ผลถ้าเสียงที่ได้เป็นเสียงโปร่งกลวง ก็แสดงว่าสุกพร้อมกินได้นะคะแต่ถ้าเคาะแล้วเสียงแน่นทึบนะคะหมายถึงเนื้อยังแข็งและอ่อนอยู่ค่ะส่วนกลิ่นถ้ามีกลิ่นหอมเตะจมูกไม่เหม็นสาบไม่เหม็นเขียวก็แสดงว่าสุกพร้อมกินแล้วนะคะค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะทุเรียนนั้นเป็นผลไม้ให้พลังงานสูงเลยทีเดียวนะคะเมื่อคิดในปริมาณ100กรัมก็จะให้พลังงานถึง 130 ถึง 200 กิโลแคลอรี่ หรือคิดง่ายๆว่ากินทุเรียน 2 เม็ดนะคะ ก็เท่ากับกินข้าว 2 ทัพพี และถ้ากิน 4-6 เม็ด ก็จะเท่ากับการกินอาหารปกติ 2 มื้อเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งทุเรียนนั้นก็ยังเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ แล้วก็โรคความดันโลหิตสูงไม่ควรกินทุเรียน รวมถึงไม่ควรกินทุเรียนคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอาการร้อนในเจ็บคอ แล้วก็เมาไวนะคะ เสี่ยงต่อภาวะร่างกายขาดน้ำและอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิต หรือเลือกกินทุเรียนกับผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นได้นะคะ นั่นก็คือมังคุดนั่นเองค่ะ เพื่อดับความร้อนแล้วก็ต้านการอักเสบได้เช่นกันนะคะ ค่ะ การกินทุเรียนนะคะ ไม่ให้เป็นอันตรายกับร่างกายควรกินในปริมาณที่เหมาะสม หรือกินกับผลไม้หลากหลายชนิด เช่นมังคุด ผลไม้ที่มีปริมาณน้ำมาควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย เพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกินนะคะ ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของทุเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ทุเรียนไทยที่นำมาแนะนำให้รู้จักกันวันนี้นะคะ หลายคนนะคะ ฟังแล้วก็อดใจไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะ คงจะต้อง ลุกขึ้นไปเลือกซื้อทุเรียนมาชิมกันเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่ากินจนเพลินไปนะคะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักแล้วจะตกใจได้ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะ ในรายการ Side Story กับช่วงของ New Story ค่ะ วันนี้ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ มีข่าวเรื่องของการส่งดาวเทียมส่องก๊าซมีเทน หวังเก็บข้อมูลช่วยลดโลกร้อนนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็มาติดตามกันได้ค่ะ ค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาบริษัทเอกชนด้านธุรกิจการขนส่งทางอวกาศ SpaceX นะคะ ก็ได้นำดาวเทียม MethaneSAT นะคะ ขึ้นสู่อวกาศ โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้ตรวจวัดการปล่อยก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลกนะคะ MethaneSAT นั้นผลิตโดยบริษัท Blue Canyon Technology ที่ตั้งในรัฐโคโลราโดนะคะ มีขนาดประมาณเครื่องซักผ้าค่ะ โดยจะทำหน้าที่โคจรไปรอบโลกเพื่อสำรวจพื้นที่ต่างๆ ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูงวัดปริมาณก๊าซมีเทนที่ถูกปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนนั่นเองนะคะ รวมถึงมีการตรวจดูว่าก๊าซเหล่านั้นมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ คริส วินสเลตนะคะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท Blue Canyon Technologies ก็กล่าวว่า MethaneSAT นะคะ เป็นหนึ่งในดาวเทียมดวง แรกๆที่ไม่เพียงแต่ วัดแหล่งที่มาของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่านั้นนะคะแต่ยังสามารถเฝ้าดูระยะเวลานาน จากข้อมูลนี้ด้วยเราจึงประเมินได้ว่าสถานการณ์ปรับตัวดีขึ้นหรือว่าย่ำแย่ลงนะคะก๊าซมีเทนที่ถูกปล่อยออกมาจากกิจกรรมของมนุษย์คิดเป็นประมาณ 30% ของภาวะโลกร้อนที่ มนุษย์กำลังเผชิญอยู่นี่เองนะคะค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะก๊าซมีเทนนั้นก็ยังมีศักยภาพมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการกักเก็บความร้อนในชั้นบรรยากาศมากถึง 28 เท่าเลยทีเดียวค่ะ ดาวเทียมมีเทนแซสนะคะก็ถูกพัฒนาขึ้นโดยกองทุนป้องกันสิ่งแวดล้อมซึ่งได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรหลายรายด้วยกันโดยจะเริ่มมุ่งเน้นการสำรวจไปยังแหล่งผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะที่มีส่วนในการปล่อยก๊าซมีเทนคิดเป็นอันดับที่2รองจากกิจกรรมทางการเกษตรที่มีสัดส่วนการปล่อยก๊าซมีเทนสูงที่สุดนะคะสตีเวน ฮัมบวกหัวหน้าโครงการมีเทนแซสนะคะแล้วก็หัวหน้านักวิทยาศาสตร์จาก EDF อธิบายว่าเราเป็นผู้นำ ที่พยายามเข้าใจเรื่องของการปล่อยก๊าซมีเทนจากอุตสาหกรรมน้ำมันแล้วก็ ก๊าซมานานกว่า 10 ปีแล้วเมื่อหลายปีก่อนก็ตระหนักได้ว่าไม่สามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างเพียงพอที่จะตรวจจับ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างต่อเนื่องปล่อยให้แต่ละประเทศทั่วโลกต้องเผชิญสถานการณ์ตามลำพังฮัมบวกและทีมได้ออกแบบมีเทนแซทเพื่อรวบรวมข้อมูลที่ต้องการนะคะโดยเฉพาะแล้วก็คำถามพื้นฐาน3ข้อได้แก่การปล่อยมลพิษเกิดขึ้นที่ไหนมลพิษถูกปล่อยมากเท่าใดและมลพิษเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างไรการสำรวจที่มุ่งเน้นไปยังอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซจะใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ชุดแรกที่ถูกรวบรวมมาจากทั่วทั้งโลกนะคะฮัมบวกก็ยังชี้อีกนะคะว่ามันจะช่วยติดตามการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็เป็นการชื่นชมผู้ที่ลดการปล่อยก๊าซที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมทั้งทำให้เห็นชัดว่าใครที่ยังไม่ลดการปล่อยมลพิษนะคะข้อมูลนี้ค่ะก็จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ประเมินได้นะคะว่า ใครแล้วก็จุดไหนที่จะต้องดำเนินการเพื่อลดมลพิษ มีเทนแซทก็จะให้ชุดข้อมูลที่ครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับการมุ่งเน้นใน1อุตสาหกรรมแล้วก็ภายใน6เดือนข้างหน้านี้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูลเบื้องต้นจากดาวเทียมดวงนี้ได้โดยปราศจากค่าใช้จ่ายค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร ที่สถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รับฟังรับชมนะคะ ผ่านทาง RMUTP Live ค่ะ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ